ต่อกันอย่างนี้เหรอ เอ้า มันใช่บ่นี่มันต่อกันอย่างนี้เนาะมันต่อสูงนั่นน่ะ เราต่อให้มันยาวดูสิ เป็ด <laughs> ยังมาเพื่อไว้ดมแต่อย่างนี้ก็ได้ มา เดี๋ยวดูน้องต่ออ่ะ อืม มานั่งลงนั่งลง บ่หนาวติดเป็ดอืม เอ้ย
อะไรล่ะ
จำได้ไหมใครนั่น เออ เจมินใครหยอกกับเจมินอยู่น่ะ จำได้ไหมลูกจำได้ไหมเอ่ยใครเนาะหยอกกับน้องเจมินอยู่เนาะ ใครเนาะ ใช่นะปักปอนหรือเปล่า อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ชื่ออะไรเข้าไปทำไมดันน่ะนะ คือสมนเข้าไป นี่ลูก โอ้ย จะหลุดเข้าไปทำไมจะมนเข้าไปทำไมล่ะ จะไปซ่อนตัวเหรอ โอ้ใช่พะนะ จะไปซ่อนตัวเหรอ มันไปซ่อนตัว โอ้ย หาเจมินไม่เจอแล้วเจมินอยู่ไสเนาะบ้านนี้ โอ้เจมินอยู่นี่
ก็มัดใหญ่
นี่แหละ
มัดใหญ่